ไขข้อสงสัย กระทรวงการคลังมาตอบคำถาม หากโดนตัดสิทธิ์คนละครึ่งในรอบแรก สามารถลงทะเบียนในเฟส 2 ได้หรือไม่ ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จไปอย่างงดงามกับโครงการคนละครึ่ง ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยทางคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติให้มีโครงการคนละครึ่งเฟส 2 แล้ว และจะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ 16 ธันวาคม 2563 หากโดนตัดสิทธิ์จากคนละครึ่งรอบแรก สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ได้หรือไม่ ล่าสุดในวันที่ 9 ธันวาคม 2563 Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลัง ก็ได้ยืนยันแล้วว่าผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากไม่ได้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งรอบแรก สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ได้ใหม่ค่ะ ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ รถก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ แต่ว่าได้สละสิทธิ์ไปนะคะ รถก็รอที่จะลงทะเบียนรอบเฟส 2 นี้นะคะ ในวันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไป ซึ่งจะรับเพิ่มอีก 5 ล้านคน ได้ในวงเงิน 3,500 บาทนะคะ สามารถใช้ซื้อสินค้าทั่วไปที่ผู้ได้รับสิทธิ์ต้องจ่ายเงินคนละครึ่งนะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งรัฐบาลเป็นคนออกให้ แต่ละวันจำกัดวงเงินที่รัฐออกให้ไม่เกิน 150 บาท และเริ่มใช้จ่ายได้ในวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 มีนาคม 2564 คุณสมบัติของผู้ที่ต้องการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ก็มีคุณสมบัติคือ มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ใช่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งได้นั่นเอง ผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะแรกและระยะที่ 2 จะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้ หมายความว่าคนที่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งในรอบแรกและรอบ 2 ไปแล้ว ได้สิทธิ์นั้นไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้นั่นเองค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ